อันนี้เป็นคลิปวิดีโอแนะนำวิธีการใช้งานระบบนัดของแผนกกระดูกและข้อที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ เราได้ คิว อาร์ Code มาเนี่ยเราก็ทำการสแกนเพื่อเข้าไปที่ระบบหน้าจอของระบบนัดนะครับ หลังจากที่เข้ามาที่เว็บเพจ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นหน้าจอของการจองพบแพทย์นะครับ ก็สามารถเลือกชื่อคุณหมอได้จากตรงช่องข้างบนนี้นะครับ จะเห็นว่ามีรายชื่อหมอแผนกกระดูกและข้ออยู่ทั้งหมดนะฮะ เราจะลองยกตัวอย่างสักหนึ่งคนนะครับ เรานัดเจอคุณหมอพิชยาจะเห็นว่ามีรายละเอียดว่าสามารถพบเจอได้ที่ไหน แล้วก็เวลาจองเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างก็จะมีอยู่ในช่อง description นะครับ มาดูที่ช่องล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นปฏิทินเลือกวันนะครับ มาดูอย่างคุณหมอพิชยาสามารถจองได้ในเดือนมกราในวันไหนบ้าง ในช่องที่เป็นสีเขียวๆวงกลมตัวนี้คือตรงที่สามารถที่จะจองได้นะครับ สมมติเราอยากเจอคุณหมอในวันที่ ในวันที่ สิบสาม นี้นะฮะ เราก็คลิกเข้าไปก็จะเห็นว่าจะมีเวลาบอกว่าวันที่ สิบสาม เป็นช่วง สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม ตัวนี้ก็จะเป็นนอกเวลานะครับ แต่ถ้าเป็นการจองในเวลาเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาจะเขียนเวลาว่า เก้าโมงถึงช่วงเที่ยงนะครับ เราก็คลิกเข้าไปจอง มันก็จะย้ายมาอีกหน้าจอหนึ่ง ก็จะมีรายละเอียดเช่นเคยนะครับ นั้นเนี่ยเราก็จะมาดูว่าเราก็มากรอกรายละเอียดของตัวเราหรือผู้ป่วยที่ต้องการทำนัดนะครับ ใส่ชื่อนะครับ มิสเตอร์สมบัติ นามสกุล สมศรี ใส่อีเมลนะฮะ จะได้ติดต่อกลับได้นะครับ คุณสมบัติ at hotmail ก็ใส่เบอร์โทรไปนะฮะ แล้วเราก็บอกว่าถ้าเรารู้ เอช เอ็น ของคุณสมบัติเนี่ย เราก็ใส่ เอช เอ็น เข้าไปนะครับ หกสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ อะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเราจะบอกว่าเราขอย้ายวันนัด จากวันที่ เราก็พิมพ์เข้าไปเลย ห้า มกราคม หกห้า นะครับ ก็เท่านี้ครับ แล้วเราก็กดจองคิว ที่ตรงสีเขียวบุ๊กตรงนี้ โอเค ระบบก็จะทำการนัดเข้าไปหาคุณหมอพิชยาให้นะฮะ มันก็จะ ขึ้นมาให้ละนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็รอฮะ แอดมินของเราก็จะทำการ รับระบบนัดนะฮะ แล้วติดต่อกลับ ภายในประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะฮะ ด้วยทางเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลที่ท่านทิ้งเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากครับ